สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับรถข้างหลังนะครับพระเอกของเรานะฮะที่กอล์ฟจะมารีวิว เป็นรถแคปนะแคปออโต้นะครับหลายท่านรู้อยู่แล้วเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ใช่ไหมเห็นหน้าอย่างนี้เนาะแต่นะครับความพิเศษของวันนี้นะครับสายใช้งานนะฮะไม่ควรพลาดแน่นอนปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่ว่าอุ้ยฟอร์ดแต่งแต่งเอาไปแต่งครับใช้เป็นบุคคลนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูนะนะครับกระบะรูปหล่อเชิงพาณิชย์นะครับวันนี้เป็นแคปแล้วก็ใส่คอกด้วยนะครับแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะยังไงเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยนะครับ ที่ช่อง channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดพี่คลิกที่วิดีโอนะมันจะมีวิดีโอนะครับที่ก๊อฟลงอยู่นะครับก็ ถ้านับปัจจุบันนี้ก็ลงแทบทุกวันนะครับนะฮะถ้าท่านเปิดกระดิ่งเอาไว้ก็จะเจอกันสี่โมงเย็นนะครับยังไงนะครับชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือพี่เลือกอยู่แล้วว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ซื้อแคปตอนเดียวนะครับแคปหรือตอนเดียวเนี่ยหรือกระบะสี่ประตูอะครับพี่เข้าไปที่ช่อง channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับกดที่ playlist ก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับต้องการตกแต่งแบบไหนนะครับรูปแบบการตกแต่งไม่ตายตัวซื้อรถแต่งในแบบที่เราต้องการ นะครับถ้าชอบคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ก๊อฟรีวิวก็บอกมาแต่ถ้าดูคันนี้ปุ๊บเอ้ยแต่มันก็กระจังหน้าพี่ก็ยังอยากได้ในสไตล์ของพี่พี่บอกมานะครับซื้อรถถ้าพี่ละเอียดพี่จะได้ในสิ่งที่พี่ถูกใจที่สุด นะครับก๊อฟย้ำนะซื้อรถกับก๊อฟนะครับลูกค้าที่มาซื้อซื้อกันเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ตามใจเซลล์ นะครับตามใจเจ้าของรถเนาะนะครับก็อ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ นะฮะ วันนี้ไม่ได้กลับกล้อง <laughs> ไม่ได้หมุนกล้องด้วยนะครับอันนี้นะครับ Next Gen Ford Ranger Open Cab Open Cab ก็คือแคปเปิดได้นะครับอันนี้ก็เพิ่มแสงนิดนึงนะอ่า Open Cab นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็จะพูดง่ายๆว่าเป็นแคปยกสูง นะครับเกียร์ออโต้ของเรานะครับตัวนี้ก็พูดง่ายๆมาแทน เอ็กซ์ แอล ที เลยราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นตัว Single Turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทไม่มีค่าสีพิเศษนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินอ่ะเดี๋ยวพาชม กระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะกรอบนอกเป็นดำเงา ตัวพิกเซลเนี่ยหรือรังผึ้งเนี่ยข้างในเป็นดำด้านนะครับคาดกลางด้วยสีเทา เนาะคันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูมีมิติมากยิ่งขึ้นไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับนี่มีโครเมียมด้วยนะนะครับให้ความหรูหราเข้าไปอีกนะครับไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นสีเหลืองกันชนกับชายกันชนนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะและที่สำคัญตัวใต้ท้องนะครับนี่ใต้เครื่องมีตัวพลาสติกมาอยู่แล้วนะครับเรื่องของตัวกันหินกระเด็นหรือกระแทกนะครับนี่มีมาให้อยู่แล้วเนาะ ด้านข้างครับคิ้วล้อสามนิ้วนะครับเป็นสีดำด้านตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับให้รถดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับที่มาจากโรงงานขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะแม็กสีเงิน นะครับสเปคยางเนี่ยนะครับตัวสิบเจ็ดนะผมต้องแจ้งก่อนนะปกติเนี่ยเรารีวิวเนี่ยสิบแปดขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นกู๊ดเยียร์แต่ตัวสิบเจ็ดเนี่ยเป็น Bridgestone นะครับสเปคยางสอง ห้า ห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะ วิ่งดีแน่นอนเงียบประหยัดน้ำมันนะครับมีความนิ่มนวลนะครับตัวนี้ เห็นไหมดูตอนใส่คิ้วล้อเข้าไปปุ๊บใส่ล้อมันดูแต่งดูสวยเลยเนาะ แก้มนะครับเทอร์โบก็สัญลักษณ์ของเกียร์หก speed ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว กันสาดนะครับตัวนี้ใส่กันสาดแต่งนะ ลูกค้าแคปเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่กันสาดแต่งเพราะอะไรกันสาดแต่งมันมีสองชิ้น เห็นไหมมันมีชิ้นหลัง นะครับแต่ถ้าเกิดกันสาดแท้ของฟอร์ดมันจะมีแค่ชิ้นนี้นะครับชิ้นที่ลดกระจกลงได้นะครับก็ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ คันนี้ใส่เบ้ารองมือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับกันรอยขีดข่วนนะมือเปิดเป็น สีเดียวกับตัวรถนี่คันนี้ติดสติ๊กเกอร์ นะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์ คันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับนี่ก็เห็นไหม คอกซิ่งนะครับแล้วมีความสวยด้วยเนาะนี่ติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เลือกได้นะครับชอบแบบไหนเนาะ เบ้า ขอโทษครับครอบฝาถังเป็นสีดำด้านนะครับก็จะรับกับเบ้ารองมือนะครับนี่คอกซิ่งนะครับทำไมใช้คำว่าคอกซิ่งเพราะรถมันแต่งซิ่งจริงๆนะครับและนี่คอกเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับเอาเราให้ดู นะนี่นะครับตัวคอกนะเห็นไหมอ่าแต่กล้องมันไม่โฟกัสเนาะนะครับนี่นะครับ ตรงรุ่นพอดีเป๊ะ นะครับนี่นะครับของ Outlander นะครับ แคปก็ได้สี่ประตูก็ดีนะครับก็ ขึ้นอยู่กับเราชอบนะนะครับตัวนี้ นะ ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับ ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นโคมแดงนะที่ก๊อฟเรียกโคมแดงว่าสีแดงมันเยอะนะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สาม เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องนะนะ นะครับนี่มีกล้องนะครับฝังอยู่ที่โลโก้ให้เป็นกล้องของมาจาก Ford นะครับติดสติ๊กเกอร์กราฟิกเข้าไปกันชนท้ายนะครับเป็นสีเงินสีเดียวกับตัวรถเห็นไหม คันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะสวยงามและลงตัวมากๆนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับจะแต่งสวยจะแต่งหล่อจะออฟโรดจะแนวสปอร์ตจะแนวทำงานนะครับบอกได้นะครับเอาที่เราชอบเนาะ รถเรานะครับซื้อในสิ่งที่เราชอบแต่งในสิ่งที่เราต้องการนะครับอ่ะยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ